สวัสดีค่ะ Good morning ตอนสวยๆ สิบเอ็ด โมงนะคะ จากสโลเวเนียนะคะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่อง ช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสน ปากแปะๆนางว่าววืดพื้นคนแวะแวะแวะ วันนี้ก็จะเอาคอมเมนต์มาต่อยอดซะหน่อยสิ อยากให้ฉันมีคอนเทนต์เหรอได้ จัดให้นะจ๊ะ ฉันเห็นเธอมาเม้นฉันหลายรอบแล้วนะบูมแบม ลูกมาเม่นว่าจังไดข่อยเฮ็ดคลิปเรื่องหยังไปวะ วันเกิดบ่สมหน้าสมตา เออ จัดวันเกิดให้ลูกบ่สมหน้าสมตา บัดที่วันเกิดผัวจักรถจักเรือ ถวายให้ว่าสันเริดเริบเปิดเลิบเปิดเสือนะคะ มาว่าจังไดก็ อันทำไมต้องจัดอลังการวะติ เธอคิดติว่าอัน ไอ้ผู้ที่เธอเชียร์อยู่น่ะเขาบ่อยากจัดอลังการ แต่เขาจัดได้ส่ำนั้นยอมจ่ายส่ำนั้น อันนอกจากไอ้เมนูอาหารเลี้ยงแขกแล้ว เมนูเลี้ยงเด็กน้อยหมู่เจ้ารู้บ่ว่าหยัง โอเค มีไอติมสั่งมาไอติมมันก็ประมาณทั้ง สามพันน่ะล่ะเออก็รู้อยู่ แล้วก็อันอิหยังก็ ผัดข้าวผัดแจกเด็กน้อยไปนั่งกิน โอ้ย สิบ่ให้ฉันว่ากระจอกเสียว่าฉันว่าจังใดเออ ความคิดธีมความนั่นเนี่ยคืออยากเลิศคืออยากเลิศแต่บ่เลิศทำไมต้องจัดอลังการ ไปถามเขาก่อนว่าเขาอยากอลังการบ่เขาแฮงอยากเอาชนะเธอกลับไปถามคนของเธอบ่ในใจคิดธีมคิด plan ของเขาน่ะเขาอยากอลังการ แต่ทำไม่ได้เนาะตอบข้อนี้ไป แล้วก็บอกว่าโรคเอ่อเป็นโรคอืมนั่นแหละ เป็นโรคทาง อันนี้แหละเออ ไม่อยากออกดีกว่า อันปั่นกระแสเขาอยู่ได้นู่นนั่นนี่ เธอบ่รู้ติว่าฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโรงพยาบาลภาษีมหาโพธิ์เออ คนเฮาอยู่ในโลกโซเชียลก็ต้องทำตัวปานหนึ่งจังสิละจ้า อยู่ในโลกโซเชียลเนาะ อะไรที่มันเป็นกระแสเป็นเสียงเป็นสีเฮาก็เว้าธรรมดา ใช่ไหม พูดไปไม่มีคนฟังจะทำทำไม เออ พูดไปไม่มีคนฟังจะพูดเพื่อ เออ บางคนน่ะกระแสละไอแต่ว่ากระแสนั้นมันจะเป็นกระแสดีหรือกระแสลบ มันดีแค่ใดเหรอที่มีคนเว้าถึงขนาดคนเว้าถึงขนาดนี้ คนทีมที่เธอเชียร์ก็ยังบ่เลิศก็ยังบ่ปัง แม่นบ่ถ้าเขาบ่เว้านี่โอ้ยมิดปันสากก็ถึงบอกว่า สิบแปด เทื่อเว้า สิบแปด เทื่อล่ะ ถ้าเฮ็ดให้มันดีๆเฮ็ดให้มันอันจบเจือนั่น you know จบเจือ จบเจือเป็นภาษาอีสานก็คือสมน้ำสมเนื้อนะคะ วันนี้ภาษาอีสานวันละคำคำว่าจบเจือแปลว่าสมน้ำสมเนื้อ ผู้ใดเขาสิมาเว้ามาว่าใดเออ อันวันเกิดมันก็เป็นวันสำคัญนิดนึงเนาะเออสำหรับหลายคนหลายคนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเธอจะคิดว่านู่นนั่นนี่ อันไปเบิ่งคอมเมนต์ฉันแน่ ผู้ลางคนแห่งจอบหอนแต่แต่ใส่บาตรพุ่นเออใส่บาตรก็บ่เฮ็ดบ่คือให้เฮ็ดบ่คือแม่นอยู่ทำบุญทำจังใดก็ได้แต่ว่าให้มันสมคำเว้าคำอันที่ออกมาอันโอยอวยยศอวยอย่างแน่เออลูกคือแก้วตาดวงใจนั่นโอ้ยถ้าแม่นข่อยได้เฮ็ดข่อยเฮ็ดให้สุดปานกว่านั้นเด้อถ้าบ่ฮู้ว่าข่อยเฮ็ดงานเกิดให้ลูกข่อยสุดปานใดหมู่เจ้าไปเบิ่งในเพจอันอิหยังเกาะเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเคยเบิ่งเคยโพสต์บ่นี่ว่าถ้าข่อยเฮ็ดน่ะคือเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่เฮ็ดนะคะถ้าทำก็คือทำให้มันสุดถ้าไม่ทำก็คือไม่ต้องทำเท่านั้นแต่อันนี้เฮ็ดอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดเพราะกระจากระจาต้องแปลภาษาอีสานเป็นภาษาไทยอีกไหมบางคนบ่เข้าใจภาษาอีสานกระจาแปลว่าอืมกระจาครึ่งครึ่งกลางกลางๆทำพอกระจานั้นคือแปลว่าทำครึ่งครึ่งกลางกลางๆทำไม่สุดเออในใจอยากสุดพอตายแต่เฮ็ดได้ส่ำนั้นเออสิบ่ให้หมู่เว้าจังใดเออในวิถีคนเป็นคนเว้าอันนู่นนั่นนี่เนาะก็แสดงความคิดเห็นเนี่ยเออเธอก็มาแสดงความคิดเห็นฉันก็ไม่ได้ว่าฉันมาตอบเฉยๆนะฉันมาต่อยอดคลิปฉันเฉยๆฉันไม่ได้โกรธเธอเธอก็เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ให้ฉันพูดนะจ๊ะสาวเออก็ขอบคุณมาก thank you so much นะจ๊ะวันละเลปาเนาะที่มาทำให้ฉันต่อยอดคลิปน่ะแล้วมาบอกว่าฉันเป็นโรคอืมอืมอืมนั่นเธอบ่รู้ว่าฉันมีความสัมพันธ์อันดีกับอันโรงพยาบาลภาษีมหาโพธิ์ติย้อนไปเบิ่งคลิปฉันในเด้อฉันเล่าประวัติความเป็นมาของฉันอยู่เด้เออฉันก็มีประวัติและความเป็นมานะไม่ได้เกิดมาแล้วแก่เลยนะจ๊ะอันสิว่าเรียกฉันว่าอะไรนะอีป้าอันอิจฉาเขาตอบคำว่าอีป้าก่อนนะใช่ฉันเกิดมานานปีนี้ฉันสี่สิบหกแล้วปีหน้าสี่สิบเจ็ดอีกไม่นานห้าสิบ หกสิบนะจ๊ะใกล้จะเกษียณแล้วค่ะแต่ฉันเกษียณก็ไม่ต้องห่วงฉันนะคะอีฉันป่วยนอนซักแป๊บๆอยู่ลงอยู่บ้านนะคะรถโรงพยาบาลมาขนเอาอีฉันไปเลยจ้ะเพราะฉะนั้นแก่ก็ไม่ได้เป็นภาระให้ใครนะคะแก่ไม่เป็นภาระให้ใครค่ะถ้าอีฉันไปปีนเขานะคะอยู่เทิงภูเขาอีฉันหลงขาหักตุ๊บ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 เฮลิคอปเตอร์ก็สิไปใส่เอาสารมาไว้โรงพยาบาลแด่เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากที่เรียกว่าอีป้าแก่ก็ไม่ได้เดือดร้อนใครค่ะโอเคเนาะไม่เดือดร้อนนะคะแก่ก็ไม่เป็นไรไม่เดือดร้อนลูกหลานด้วยค่ะเพราะว่าคุณหมอมาเอาไปค่ะเออหน่วยกู้ภัยมาเอาไปค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะขอบคุณสำหรับคำนี้ดีแล้วที่ฉันอยู่ได้จนถึงขนาดนี้เนาะบ่มีไผมาตีแขวข่อยลงก่อนเออเนาะแล้วก็อะไรวะอิจฉาเขาเหรอฉันจะไปอิจฉาทำไมมีตรงไหนให้อิจฉาเพราะว่าหนึ่งความสุขของคนเฮาคือการไปไหนมีเพื่อนมีฝูงแต่คนที่เธอเชียร์นั่นมีไผเขาคบขาสมาคมแน่คู่มือนี่สาวหญิงมันไม่ได้มีอะไรให้น่าอิจฉาเลยติดที่มาพูดเนี่ยก็คือมันเป็นข่าวคนพูดช่องข่าวช่องโซเชียลเขาก็ต้องหาเรื่องมาพูดแต่ถ้าอยู่เฉยๆน่ะใครเขาจะพูดให้เว้าสิบแปดเทียแน่หญิงโย่เออเขาพูดเขาอาจจะพูดไม่ได้หลายคนเขาอาจจะไม่ได้พูดเพื่อความอิจฉา อืมแม่นบอคนที่เขาพูดถึงในมุมกลับกันในมุมที่ต่างจากที่เธอมองเขาไม่ได้อิจฉาเสมอไปนะจ๊ะ คิดผิดคิดใหม่จ้า คิดดีๆก่อนตอบคอมเมนต์เลยานะ Thank you so much นะจ๊ะจับสำหรับน้องบูมแบมที่พยายามมาเม้นหลายทีแล้ว แต่บังเอิญว่าไม่ได้กล่าวถึงวันนี้ก็ทำคลิปกล่าวถึงให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากแล้วมาใหม่นะคะอะขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกขันทุกกำลังใจนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์สำหรับอีสันแล้วก็ thank you ไปทั้งผู้เห็นต่างและไม่เห็นด้วยด้วย ถ้าอันไหนที่มันสะดุดตาก็จะหยิบมาตอบให้เป็นครั้งคราวนะคะ แล้วแต่อารมณ์และทรงผมนะคะ Thank you so much เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย